สวัสดีครับ สวัสดีนักเรียนทุกคนด้วยนะครับ วันนี้นะครับพวกเรานะครับก็จะมาเรียนรู้เรื่องรูปร่างรูปทรงกันนะครับ หลายๆคนนะครับอาจจะยังไม่รู้นะครับว่ารูปร่างรูปทรงนะครับคืออะไร มีความแตกต่างกันอย่างไรบ้าง แล้วก็ในชีวิตประจำวันของพวกเราเนี่ยมีรูปร่างรูปทรงอะไรบ้าง วันนี้นะครับครูก็จะพาพวกเรานะครับมาเรียนรู้ในส่วนของรูปร่างรูปทรงกันครับ มาเริ่มกันที่รูปร่างกันก่อนเลยนะครับสำหรับรูปร่างนะครับก็คือเส้นรอบนอกทางกายภาพของวัตถุสิ่งของเครื่องใช้ คน สัตว์ และพืช มีลักษณะเป็นสองมิตินะครับ มีความกว้างและก็ความยาว รูปร่างแบ่งออกเป็นสามประเภทนะครับ ได้แก่ รูปร่างธรรมชาติ รูปร่างเรขาคณิต แล้วก็รูปร่างอิสระครับ รูปร่างธรรมชาตินะครับ คือรูปร่างที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติครับ ก็จะมีตัวอย่างเช่น คน สัตว์ และก็พืชนะครับ อย่างต่อมานะครับก็คือรูปร่างเรขาคณิต คือรูปร่างที่มนุษย์สร้างขึ้นโดยมีโครงสร้างแน่นอนครับ ก็จะมีตัวอย่างเช่น รูปสามเหลี่ยม รูปสี่เหลี่ยม และรูปวงกลมนะครับ อย่างสุดท้ายเลยนะครับก็คือรูปร่างอิสระ ก็คือรูปร่างที่เกิดขึ้นตามความต้องการของผู้สร้างสรรค์ โดยให้ความรู้สึกเป็นเสรีนะครับ ไม่มีโครงสร้างที่แน่นอนเป็นของตัวเอง เป็นไปตามอิทธิพลของสิ่งแวดล้อม ก็จะมีตัวอย่างเช่น รูปร่างของหยดน้ำ รูปร่างของเมฆ หรือว่ารูปร่างของควันเป็นต้นนะครับ อ่า ก็มาดูตัวอย่างของเรากันต่อเลยนะครับสำหรับรูปร่างธรรมชาติของเรานะครับ ตัวอย่างก็จะเป็นอะไร ผีเสื้อนะครับ อ่า ต่อมานะครับก็คือรูปร่างเรขาคณิตก็คือสามเหลี่ยมนั่นเองนะครับ แล้วก็อย่างสุดท้ายนะครับก็คือรูปร่างอิสระนะครับ ก็จะมีตัวอย่างก็คือก้อนเมฆนั่นเองนะครับ ต่อมาเราก็จะมาดูส่วนอื่นๆที่เป็นตัวอย่างของรูปร่างนะครับ โดยตัวอย่างนี้นะครับครูจะเอาตัวอย่างของรูปร่างเรขาคณิตมาเป็นตัวอย่างให้เราดูนะครับ โดยลักษณะของรูปร่างอย่างที่เราทราบไปข้างต้นก็จะเป็นลักษณะสองมิตินะครับ อย่างแรกเลยนะครับก็คือรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากนะครับอ่าอย่างต่อมาก็จะเป็นรูปวงกลม สีเหลืองๆก็จะเป็นรูปสามเหลี่ยม แล้วก็สีเขียวๆนี้นะครับก็จะเป็นรูปห้าเหลี่ยม แล้วก็รูปสุดท้ายนะครับก็จะเป็นรูปแปดเหลี่ยมนั่นเองอ่าอย่างต่อมานะครับก็คือรูปทรง รูปทรงของเรานะครับคือโครงสร้างทั้งหมดของวัตถุที่ปรากฏในเส้นสายตาในลักษณะสามมิตินะครับ คือจะมีทั้งส่วนกว้าง ส่วนยาว ส่วนหนา และก็ส่วนลึกนะครับ จะให้ความรู้สึกที่เป็นแท่ง มีเนื้อที่ภายในมีปริมาตร และก็มีน้ำหนักนะครับ ซึ่งสิ่งที่มีลักษณะแน่นทึบแบบสามมิติก็จะมีตัวอย่างเช่น งานประติมากรรม งานสถาปัตยกรรมเป็นต้นนะครับอ่าตัวอย่างรูปทรงของเรานะครับ ก็จะมีทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากนะครับ แล้วก็ทรงกลม พีระมิด ทรงกระบอก แล้วก็ทรงกรวยนะครับ นักเรียนหลายคนนะครับ ก็อาจจะเคยเห็นผ่านๆตามาแล้วบ้างนะครับ กันตรงไหนบ้างครับ มาเริ่มกันที่ รูปสี่เหลี่ยมมุมฉาก แล้วก็ทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากครับ จะเห็นได้ว่าทรง สี่เหลี่ยมมุมฉากนะครับ จะมีความลึกความหนามากกว่ารูปสี่เหลี่ยมมุมฉากครับ โดยรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากของเราจะมีลักษณะที่แบนเป็นสองมิตินั่นเองอ่าอย่างต่อมาก็คือรูปวงกลมแล้วก็ทรงกลมครับ โดย รูปวงกลมของเรานะครับ จะแบนเรียบไม่มีแสงเงาเข้ามานะครับ ส่วนทรงกลมของเราก็จะมีแสงเงาทำให้ รู้สึกว่ามีน้ำหนักนะครับอ่าอย่างสุดท้ายนะครับก็จะเป็นรูปสามเหลี่ยมแล้วก็พีระมิดนะครับ สามเหลี่ยมของเรานะครับ ก็จะเป็นรูปเป็นแบนนะครับ ส่วนพีระมิดของเราก็จะมีส่วนลึก เข้าไปด้วยนะครับทำให้เป็นมิติขึ้นมานั่นเองครับ อย่างสุดท้ายนะครับก็จะเป็นรูปทรงในชีวิตประจำวันของเรานะครับ ที่เราพบเห็นกันได้ในชีวิตประจำวันของเราเลยนะครับ นักเรียนรู้ไหมครับว่ารูปแรกครับเป็นรูปทรงอะไร รูปแรกนะครับก็จะเป็นรูปทรงของสี่เหลี่ยมมุมฉากนั่นเองครับอ่า แล้วรูปต่อไปนะครับ รูปฟุตบอลเป็นรูปทรงของอะไรเอ่ย รูปฟุตบอลนะครับเป็นรูปทรงของทรงกลมนั่นเองครับ ต่อมานะครับก็เป็นจะเป็นรูปของพีระมิด มีใครรู้ไหมว่าพีระมิดอยู่ประเทศอะไร อ่าพีระมิดนะครับก็อยู่ประเทศอียิปต์นั่นเองนะครับ โดยพีระมิดนะครับก็จะเป็นในส่วนของรูปทรงของพีระมิดนั่นเองครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นแก้วนะครับ แก้วนะครับจะอยู่ในรูปทรงของทรงกระบอกนั่นเองนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นกรวย มีนักเรียนคนไหนรู้ไหมว่ากรวยอยู่ ในรูปทรงอะไร อ่าก็ตามชื่อเลยนะครับ ก็จะเป็นทรงกรวยนั่นเองนะครับ ครับวันนี้นะครับเราก็ จบกันแค่นี้นะครับ นักเรียนคนไหนนะครับที่ไม่เข้าใจนะครับ สามารถมาดูคลิปย้อนหลังได้เรื่อยๆเลยนะครับ หรือว่าจะเข้าไปดูในเว็บไซต์ที่ครูส่งให้ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ บ๊ายบาย แล้วเจอกันในคาบหน้าครับสวัสดีครับ